อุ้ยโดนดัก อุ้ยโดนดักอุ้ยล้มไป
You're never gonna make it, you're not good enough.
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยีน่ายี
There's a million other people with the same stuff.
น่า ลำแบบนี้ลำ แบบนี้ก็ฟรีไปดิ
You really think you're different, man? You must be kidding.
ฟรีไปดิ ฟรีไปดิฟรีไปดิ
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
ยิงแบบสวยแล้วกิ้งหน้ายิงเลยแล้วกันโอเคได้
It's impossible, it's not probable, irresponsible.
double kill ว่ะ
Too many obstacles, you gotta stop it though.
ขอได้ไหมไป ฟรีไป
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
ฟรีไป โหเป็นร้อยเลยเป็นร้อยเลย
Who the fuck are you to tell me what to do?
โอเคได้มาตัวหนึ่ง
I don't give a damn if you say you disapprove.
เป็นร้อยเลย
I'm gonna make my move, I'm gonna make
เอ้ย โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับการ solo rank ด้วย Violet นะครับ ก็ต้องซ้อมมือกันหน่อย เพราะว่า skin ใหม่มันจะเข้าแล้ว และ skin ใหม่ผมบอกเลยว่าสวยมาก และได้ข่าวว่ามันเป็นเอ่อเปิดขายแบบคูปองด้วยนี่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ นะครับ คือถ้ามาเป็นคูปองประมาณเนี้ยแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ยคือผมซื้อไหวนะ แต่ถ้ามาเป็นแบบสุ่มนี่คือแบบ ไม่ไหวจริงว่ะ แล้วเกมนี้ชนเลนกับสจวตด้วยไง ผม trade ไหวไหมวะ ต้นเกม อุ้ยนี่ไงมันมาแล้ว ไม่รู้ว่าต้องลองดูอ่ะ ผมยิงโดนแล้วเปิดแล้วกัน trade ไป trade ไป trade ไปแลกไป มาดิแลกกันไปแลกกันไป แลกกันไป โอเคได้ flick เขาครับ แล้วก็ถอยเลยเคลียร์เลนเลย เลเวลหนึ่งมันเก่งว่ะเอลสูเอ้ยเอลสูก็แย่แล้วไวเลตมัน trade ไหวว่ะ แล้วเกมนี้คือแทงแม่งเยอะด้วยดิ ทาร่ามาหรอยีน่าไง คือ ทารอนน่าคุ้มมากเลยว่ะ น่าคุ้มจริงนะทารอนโอ้โหมันเอาหนักแบบนี้เราต้องรีแล้วครับ แล้วป่าเราไปต่อสจวตมาได้ ต่อได้ไหมนะ เฮ้ย มังกรจะขึ้นครับ ต้องหามุมอะ รอแก๊กไป มีเช็คไหม อุ้ยเย็ดเข้มันดึงโดน ดึงโดนก็ฟรีดิ ฟรีดิ ฟรีดิ กิ้งหน้าไป ยิงเลย ยัดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะใครอะเอาโอเมนนี่ว่ะ แบบนี้ก็ยิงเลยแล้วกัน โอ้โหไม่ได้ข่าวเอ้ยยีน่ายีน่าลำแบบนี้ลำแบบนี้ก็ฟรีไปดิ ฟรีไปดิ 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 ยิงไป โอเค เราหลบจ็อกมาเราได้ โอ้โหปาดแรงจัด ปาดแรงจัดโอ้มันดูสวย มันดูสวย เรากิ้งหน้ายิงเลยแล้วกัน โอเค ได้ double kill ว่ะ ขอได้ไหมอืม ขอ triple ไม่ได้ว่ะ ไอ้ยุ้ยมัน skill มันเร็วไปนิดนึงอ่ะ ขอ triple ไม่ได้ไง โหเราเปิดเกมมาแบบนี้เรา เรา chill ดีแบบเนี้ย คือแบบ ไวเลตเกมไหลนี่คืออันตรายมากนะ มันยิงแรงมากเลยไวเลตอะ การที่เกมมันเปิดมาแบบนี้คือ เราน่าจะสบายครับ ถ้าเราไม่ติดโยนนะนะ
Carving canyons.
โหแล้วดักสจวตจะดึงหรือเปล่า รอนะเนี่ย ไม่ดึงเหรอ โหมาหลอดมาครับต้องถอย ยิงเช็คไป เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยดูได้ อุ้ย ชิบหายแล้ว เออเราให้เลือดเข้าไปนะเขาจะได้ไม่ต้องกลับบ้าน แล้วคีร่ากด ulti มาจังหวะนี้ยังไงครับ ไม่มีอะไร เสีย ulti ฟรี
I was never here.
ก็อุ๊ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพิ่งพูด โอ้โหโอ้โหโอ้โหโลจัดต้องรีเลยว่ะ ไม่เสี่ยง โหข้างล่าง มันอยู่กันเป็นร้อยเลย อยู่กันเป็นร้อยเลย โอ้โดนการรี เฮ้ยโอ้ต้องเสียฟิกว่ะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยมันฟิกยัดโอ้แบบนี้รอดยากว่ะโอ้เรียบร้อย
Ching Chong.
ไม่เป็นไรครับเรา ยังได้อยู่เรายังไม่ได้เสียเปรียบฝั่งเขาเท่าไหร่ ตอนนี้เงินเราโอ้โหเรารวยสุดเลยว่ะ รวยกว่าคีร่าอีกนะ พลังแฝงนี่มันดีจริงว่ะพลังแฝงเงินเนี่ย แล้วมันอยู่กันแบบโอ้โหดูมันดิ คือข้างล่างอ่ะ สองสามสองสี่ตลอดอะข้างล่างอะ คีร่ามา ได้ไหม มันช็อกโอเคมันตายก่อนช็อกว่ะ ได้โดดคีร่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำไมเล่นแบบนั้นนะเพื่อนทำไมเล่นแบบนั้นนะ ทำไมเล่นแบบนั้นนะ
Not seen.
เว็บหมดว่ะ เว็บหมดก็ตอดป้อมไปเอาตังไป คือพลังแฝงตัวนี้คือถ้าเรายิงตอดคนหรือว่าตอดป้อมแบบนี้เราจะได้เงินนะ ไม่แน่ใจว่ามันบวกเท่าไหร่อะดิ
Like rivers carving canyons, change
โอ้ยแล้วยิงแม่นด้วยดิ
power given.
ยิงแม่นก็ลองหน่อยแล้วกันอุ้ยอุ้ยโดนแปะโดนแปะอุ้ยดูดได้ดูดได้ก็เรียบร้อยแล้วก็ยิงไปอุ้ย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 จะตาย เฮ้ยโอเคเอ้ยเอ้ยสวยเอ้ยสวยจัดเย็ดเข้ อุ้ยได้ป้อมไหมเนี่ยอุ้ยโอเคได้ป้อมครับ ไอ้เชื่อว่าจะยิงว่าจะยิงอันตีเช็ค ไม่ยิงไม่ชิงเช็คหรอกยิงไล่แต่ว่าไปฆ่ามาได้เฉยวะไม่เห็นเลือดมันด้วย โอ้แบบโคตรสวยว่ะ โอ้โหถ้าไม่มีคนมาแบบนี้น่าได้บนนะเนี่ยอุ้ยนี่ไงจวด
Day. Teach a man to fish
ทารอนมาแล้ว
a lifetime.
ไหวปะวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านะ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 โอ้โหอุ้ยดูดอีกแล้ว ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยแบบแก๊กอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนมีทารอนนะเว้ยมีทารอนนะเว้ย อุ้ยไม่ใช่แล้วว่ะ ไม่ใช่แล้วว่ะไม่ใช่แล้วว่ะ อุ้ยอันติเบ้าด้วยโอ้ยกด ผมกดจอกดฟิกไม่ติดนะดิถ้ากดติดน่ารอดอยู่ครับ แต่ว่าเกมเรามันค่อนข้าง snowball อยู่นะ ดาร์กทันไหมเนี่ยเพื่อน
Love is felt, not seen.
อุ้ยโอ้โหทันนะเนี่ย โอ้ยิงแรงจัดเลย
Power given.
อืมนึกว่าดึงโดนอุ้ยโดนจอยอีกแล้วว่ะโดนจอยอีกแล้วว่ะ ต้องเสียฟิกเลยว่ะ อุ้ยโอ้โหมันยังต่อได้อีก โอ้ยเนาะ คือเนี่ยผมเกลียดกาลีอะดิมันอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ๊ยไม่ใช่แล้วว่ะอุ๊ยเฮียแล้วไงกิ้งผิดชิบหายแล้วกิ้งผิดชิบหายแล้ววัยรุ่นชิบหายแล้ววัยรุ่น โอ้ยตามจริงจังหวะเมื่อกี้ผมต้องฟิกกลับหลังแล้วเดินไปยิงเว้ยแล้วผมกดแบบไม่ได้เล็งไงแล้วมันกิ้งหน้าพอกิ้งหน้าเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้ไง แล้วเลือดเรามันโลด้วยโอ้โหโคตรเสียดายเลย กลายเป็นโยนซะงั้นโอ้โหตายสองตัวติด ตายสองตัวติดแบบโง่ด้วยนะผมอะ
Guardian Dragon.
โอ้ไม่ไหววะ แล้วใครอยากดูผม stream แบบเล่นแบบ เอ่อแบบเล่นแบบถอดสมองอะ่ะก็มาดูได้ที่บ้านดำนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น at ไว้ให้นะ แอดในโซซอกกี้ครับ แต่ไม่อาจจะไม่อันนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าแบบ
Never heal.
ไม่กากครับ ไม่เหมือนกับตอนอัดคลิปที่ต้องแบบ เตรียมทรงเตรียมเซตอะไรให้มันดีๆหน่อย ก็ กำลังเก็บตังค์อุ๊ยอุ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้
Have returned.
คือโดนดักไม่ได้ดิ้นเลยอ๋ออ่าไมค์ที่มันไม่ดีก็คือผมตอนที่อัดคลิปผมใช้ไมค์ iPhone นะหูฟังของ iPhone นะ เออแล้วเออมันเลยไอ้นี่ไงเสียงเลยจะดีหน่อยนิดนึงแต่ว่าตอนที่ stream อ่ะมันต้องชาร์จแบตไปด้วยนะครับบางที
One with
มันก็ต้องแบบใช้สายแปลงแล้วแบบผมไม่มีหูฟังดีๆอะดิ ใช้หูฟัง Android ตัวเก่าซึ่งมันก็สภาพก็ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างจะตายแล้วครับตอนนี้ จะตายแล้วครับค่อนข้างเก่าอยู่นะ แบบสายมันขาดแล้วอะอุ๊ย มันฟิกกลับเลยอุ๊ยต้องเสียฟิกเลยว่ะ ถอยแล้วไม่เอาแล้วเพื่อน อีเชี่ยมันเข้าพุ่ม โอ้ my god โอ้ my god ไม่น่ารอดครับ ตามสูตรครับ เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ผมเริ่มโยนติดกันแล้วว่ะผมเริ่มตายสามตัวติดละ ต้องแบบตั้งใจเล่นแล้วอ่ะเดี๋ยวมันไอ้นี่ เดี๋ยวมันแพ้เอาไม่เอาไม่อยากแพ้
Day.
ดาววนมาสองสามวันแล้วเนี่ยสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ย ขึ้นไปสูงสุดคือยี่สิบเอ็ดแล้วก็ล่วงลงมาเพราะติดเล่น แบบไม่ได้เล่นเอ่อนี่เท่าไหร่โอ้โหชีล่าตายสุดจวด คือเล่นดาววนมาไม่ไหวแล้วนะเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ รอดาบแดงครับแล้วดาบแดงมาแล้วเราแรงจัดเลยผมบอกเลย เกมนี้ก็แอบลังเลนะว่าจะขึ้นทอยป่าวะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าบัต damage ไปเลย อุ๊ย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 โดนดักอุ๊ยโดนดักอุ๊ยล้มไปซะล้มไปซะโดนดักโดนดัก อีเกือบตาย แรงใช่ไหมยีน่าโอ้โหโบเคนกับสเปียร์ คือพอเห็นการแข่งของรายการเมื่อกี้ที่ทารอนได้แชมป์ของ
Perceptible.
ที่นานาชาติอะ คือยีน่าแบบเปลี่ยนไปเลยอะคือหลังจากดูแข่งคือเขาไปเล่นสาย damage ล้วนไปเลยอะ คือโอ้โหแล้วมันแรงจัดเลยนะเว้ย มันแรงไม่พอแล้วมันถึกด้วยไง item แค่สองชิ้น คือโอ้โหแรงเกิน
Here.
ลักคีร่าไล่ไปครับจังหวะนี้ ขอยิง creep ก่อน โอ้โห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 ดูดิโดนแค่เสี้ยวจึงหนึ่งอะอย่างแรง กะลี dark ไหม dark เหอะ มา dark เหอะ
Guardian Dragon.
โอเคโอ้โหโอเมนเราอยู่ข้างบนครับ
Power.
โอเมนเราโดนไหมน่ะน่าจะแลกป้อมว่ะเฮ้ยได้ป้อมด้วย ไม่น่ารอดสามตัว อุ๊ยมาหลอดโดดอุ๊ย อุ๊ยฟรีไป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  ฟรีไป โอ้เป็นร้อยเลยเป็นร้อยเลยโอเคได้มาตัวหนึ่ง เป็นร้อยเลย เอ้ยโอ้โห อืม ฟิกสวยแล้วอันตียัดหน้าแล้วฟิกกลับหลังไง โคตรเท่ถ้าแอคถ้าแอคถ้าแอคประจำเลย แน่ปนปนเขาเรียกปน buff แดงนี่คือ buff ที่ทำให้เราแบบว่า สู้แทงได้เพราะว่าเรายิง slow ไงเราไขถอยไขถอยไงแต่ผมไม่มี flick ว่ะ dark สิบห้าจะขึ้นเด ผมต้องพิมพ์บอกเพื่อนด้วยแบบนี้ เผื่อเพื่อนแบบเล่นสุดเกินเพราะเราไม่มี flick ครับ เราต้องพิมพ์บอกด้วย
I am one with this world.
ไม่มี flick เล่น dark อ่ะนี่เป็นไง คือบางอย่างเราต้องแจ้งเพื่อนนะคือถ้าเรากดโซโล่แบบเนี้ย เพราะว่าแบบสมมติว่าถ้าเพื่อนมันเล่นสูงไปแล้วเราไม่มี flick เราโดนปิดเนี้ยเราโอกาสรอดเรามันน้อยนะ มันก็ไม่มี
Love
น่ามันน่าพูดถึงเอ้ยมันก็เพื่อนครับเพื่อนน่าพูดถึงยีน่านะ พรุ่งนี้มีปะเนี่ ย
Rest in peace.
คือแค่ผมไม่โดนยีน่าคือพอละชีวิตนี้ ผมกลัวแค่ยีน่าตัวเดียวครับ มาหลอดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะไม่เท่ายีน่า
Give a man a fish and feed him for a day.
ยังไง
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
ยังไงดูเชิงกัน อยู่ ดูเชิงกันอยู่ อุ้ยสจวต อุ้ยเอ้ยเฮ้ยแรงนะเว้ยแรงนะเว้ยแรงนะเว้ย แรงนะเว้ยมันรออะไรอ่ะเอาเอาดึงได้แล้วดูดสวยดูดสวยฟรีไปอุ้ยทาร่าอุ้ยโดดไม่ข้าม ไม่เป็นไรได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ไอ้แจ็คมันดึงสวยดูดสวยหลายรอบแล้วนะ อุ้ยโดนว่ะ อุ้ยอย่านะอย่านะ เกิดจะมาแล้วเพื่อนอีกร้อยหนึ่งตี dark ไปเราอะ เอา dark ดีกว่า เฮ้ย dark ได้ไหมเล่า โอ้โดนไล่มาว่ะ โดนไล่มาว่ะยิงไป ยีน่าแอลซ้ายเห็นไหมนะเพื่อน เห็นไหมนะเพื่อน สักตัวเกี่ยวใครก็ได้สักตัว
Like rivers carving.
เอาได้สจวตอ่าโอเคเราได้เกิดโหแบบนี้เอ้ยรับกลางก่อนแล้วกันค่อยตี รับกลางก่อนเอา wave สูงก่อนให้มันติด wave โอเควันนี้เราจะฟรี dark วิยีน่าโผล่โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยโดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ยอะไรอะไร อ่าได้ dark แล้วนะได้ dark แล้วนะอุ้ยควรตีไปไหนอะ
Or taken.
ได้ dark แล้วนะ ยิงไปยิงไป อ๋อคือไวเลตข้อดีคือมันไอ้นี่ด้วยนะมันเหมือนจะเหมือนอาจจะล็อกเป้านิดนึงเปล่ามันสามารถยิงเช็คพุ่มได้อะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ผมชอบชอบทำแบบนั้นแล้วมัน แบบเผื่อยิงโดนอยู่หลายรอบอยู่
Guardian Dragon.
อุ้ยวัดเลยนี่มีล้างไงไว้ใจเพื่อนไม่ต้องฟิก ไว้ใจเพื่อนไง ไว้ใจเพื่อนไงแล้วห้าวเลยอุ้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 ยตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่กาลี ไอตัวไหนก็ได้อุ้ยโดนแปะ โอ้ต้องฟิกว่ะ
Masticate.
ห้าวเลยกิ้งหน้าเลยกิ้งหน้าเลยห้าวเลยห้าวเลยมีเกิดมีเคียว มีเกิดมีเคียวมีเกิดมีเคียวอุ้ยเอาตายไปเลยเอาเอาอุ้ยอุ้ยมันล้มมันล้มมันล้ม อุ้ยโดนโอ้อุ้ย จบต้องจบต้องจบเดี๋ยวนะต้องจบโอ้ my god ผมตาย จบโอ้ยแล้วผมตายตอนจบ my god my god ผมตายตอนจบไม่นะ โอ้ตายหกตัว my god เอ็ม วี พี ได้ไหมล่ะ ปลอบใจหน่อยปลอบใจหน่อย เฮ้ยโอเค เอ็ม วี พี ครับดาวที่ยี่สิบ คือแบบอยู่แบบนี้มาหลายวันแล้วดาวผมอะ ไม่กระเตื้องเลย ดู damage กันหน่อยอุ้ยก็ยี่สิบแปดก็ได้อยู่ก็เยอะสุดในทีมโอ้มาหลอดเม็ดม่วงว่ะ